เกหาละละเดติฟอร์โคโพล์เฟซบุ๊กเนาะยะเตคือตังซอเจียพุเนาะเพมก็ยิเลนนอควาลเออีซีอาเซนนิวส์เนเดอวยกวยเวราปะคะลอเอ่อตะบีบูเกร่อไดส่าเลืองรามติวิภูเพบ้านกาปี้เวรามิ่วพาชาลัยอยู่กอตกปาวียาลอคกี้เนาะเกร่ออย่าพากพากว่ากะซอกันเนี่ยปัวเกร่อตะกอตะเทเลืองปัวซอวอพุติระพะกอผันลุเนี่ย นอเราชนาตาเล่ตาชายฮีจเพื่ออปูนเนี่ยเราตาชายฮีเอาปเพล่อรงที่เยดเจนบ้าบาเรื่อมัเตียวเปุนนบานเกดดอดีต่โดยยากะออีอีซีอาเซียนนิวส์เก็บเาด้เนี่อาตาบ้าดัวพัชญาน่อไปชกเกลารนาทิดพานเี่ยเทดาออกซิเจนตะนอเอาโคตาเรานี่บานูคูอเว้าออกซิเจนอัดเดอร์ทิดพัตานแก็ออกซิเจนเนี่นกตาเลเอาเวลเซตีบอกน่อออเวลเซเลยเอาเวออกซิเจนเนี่ยูม่อูลอมีทิพัอู้นี่เด้ อากุเนียเตี่ยงมาขอบุรุษลมีตัวอุลบาคนนี้เลยว่าหาคู่กิได้เลยอดเดินเิืผ่านนี่กว่าเกล้าตาคนนักเข็นลูหมาเเวนน้อวีบลอนี่เดลตาบิบูเจเกล้ารอเาะฝกข้นาเทเวได้ทีนี่บอกไม่วีบลอนี่เดลเอาเวอสู้ใช้ตะกบปากคนนี้อ่าปทีบ้านเลยเทเวนได้เราก็ไม่อยากอ่าใส่เกลือเนี่ยไม่บหรอ initiale yo agueco la peku kuimo ko utna vidao maya bolong nia ta ga pechiya chi chiya te teni lo chi yo ni do di chi chi bolita parlata talli mate ni eh talli ni la para maya buh to le ta po ya ni agu ta su bolalo khusin ya ni da chi chi bolita na na ke no do lido ba ya lo no aka ni so ba ya jicani me a kuai vo na ka ma kuai tien ba ba lo ka na ke din ni chi lo ba ya te peun ni pha ju ya nya เนาะเอาคนได้ดอป่าตาเกลตากรนเกผัลูกใหเยนี่ตักบานาเอาคนดดอีเดอเจเบดาปะตลอ่ BGF อัสตุตินพาดดีดอบ้าแฮกวาเจอเนาตานชูโยเจวาอำนวยความสะดวกเนาะกับบ้าแกวาตาอุตสาสินพาดดีเดอตาคิดจะบีบูผัดคอนาเกลตาเตอร์เตอร์ลตุกเนาะปโตดลเนี่เจบดาี่จะนี่ BGF อัสินพาดบ้าเกวาเจอตาบีตาเบโช เลออเอาไว้ได้หนอาาตาลตาเกเลยที่ดพ่านนี่จะไว้ได,ด้อาคูตน,นี่เนยเปมีว่ากวาดากิเอาไว้แต่ปีมีอุตบลอนยาอีเราไม่ไม,ม,ม่เลยเอาไวา้นนววววแล้วขเซนเตอร์ที่ดานหัวเนี่ดูตาโกตาแคอุดหมอถาไม่ตาข้อนี้เลยตาอาเทนิเตอร์บ่าเอ่ออาคูตตอนี้เนไม่แม้เลยปสาวรภูที่ดพานเนี่ดูบัตชิกากาเราหนอบัตชิกากาเราอาคูนี่จะช่วงภาษอุกิตะขาเราเลยปะ สวัสดที่ดิภาคเดิมกบ้าซอสนีเวด้าเอาไวตาโลตาไกลที่ดิภาคใช่ไหมลาซูมิอูอ่าตะบ้าเอาไวได้โยอาสาบัสที่ดินภาคในช่วงนี้กบ้าซอสนีเหรอไม่ไม่บอกคนเดิมกบ้าเมอซูเวตินภาคอู้รอชอจีเอทเฮสูเวตินภาคจะดูนี่เหรอลาซูมิอูซูภาคชาซูเทซูเวจะดูนี่เหรอมาบุมาตี่เดอร์กว่าคู่พวกรวิพนุษยเหรอมาเวด้าเจ้าหนี้มินี่ยนอยู่ช่วงนี้จ่ดูเก่ ก็เกี่ยวตา่มอเาวนี่มาเวลาจะนี่มินนี่เราก็มีอะไรดีลอตี่นี่มีเวเฮลยูกรนีเราจะเกอ่ปัันี่เลยอาเวลาคอนเซนเอร์ปัจจุชันนี่เลยอ่าสแกมเมอร์หรืออนไลน์ที่ผ้ตาลอตาเกลบานออูลตาอูตาลตี่ลอเชีอซเวตินผ้าเนกับบ้านซูดาอมมีอุเซดาเวกับบ้านซูดาโซลาเซลดาเวออม่มีจานนี่เนี่ยดอยชั่มสามบาละบ่าหน่อยอยู่ในกับเล็กคนนี้ไม่อุรนี่หรือผ่ามอ อคุดาโดนิดูตะกอกะอุรอยจุมดาเลอยู่นกปาฤติญาเวเตถึงหลอติญาโมมลอหลอวะลาทิบาตะกอกะเคคไนิดูดเมปปุภะกะบาเมรปะวะพูนอเมรปะชุกิชาบอติละพาดอเมรปะมุชิโมโวปาสูกะปาสูเซงกะติละพาดอปะตอตุเรเตวะดาเออรามะดีอะเวปาหมอมุกโลเวกว่าติละพาอยู่เตวะดะเลนักธุรกิจบ่หนอปาหมอมุกโลเวกว่า สีเดียผ้าเนี่ยสูงแบบสูงเลยเนาตาโกตาเคสีก็นาตอนนันี่เดอรออเดอร์เนาตาบุตาลีเลยอยู่ก็นาตาพีตาเนี่ยเลยอีโตีเดียผ้าตาดอตาล่าเลยสีโตีเดียผ้านี่ยเจ้าเรืนี้ไม่รู้บ่าปานะคออเวู้้เนาอนออเดอร์ของตาบุตรลีเลยอยู่ก็จีบ้ามากีจยช้างกีจยช้างนเนี่ยอือกี่ยช้างเอาไว้ถอดเกล้ากี่ถอดออเนี่ยสีโซเกล้าเกี่ยนี้อย่างนี้เดลุยเนี่ยบ่าอ่ะคต่ตอนเดี๋ยวความมั่งมือกวมา เนี่ยบาดโลบาดตีคลิกปานแล้วก็แค่นี้เลยอยู่กับปานบ้านดูหนอเลื้อรามตรีกับปานบ้านดูสิอโคตี้เนี่ยอยู่ชมดาเลยอยู่มาดูกันเนี่ยอยู่ชมดาก็ขกกว่าตอห่าหมอก็ขกกว่าตอห่าอโคตี้เนี่ยอ๋อเวมีบ่ได้ตากก็ได้แค่ละเกาะพันนี้หรอเลื้อรามตรีกว่าชื่อผู้ก็ผู้บ่ากำเนิดที่ผ่าวเนาะนี่ติเตือนแล้วฉันตาตาซานี่ป่ะจนตอนนี้ไม่ตีเหลียที่หยังบ่าไม่เตลลงป่ะละลุบ่าออริจินแล้วออริจินตัวบ่าตีผ่านี่ท่านคานี่ป่ะ ผาลอฟังโยนะยิระอย่าผาผาลออิซากญอบะจิอะวะนี่มีนาพะซัวพูลอมาบะซากญอมาผาลอวะพูลอเอ่อผาลเลอะอชุกินนะติติผาลเลอะกะบาสูตตัสสะสองกัสสาหลอเดอติติผาลนี่ครบดลเลมีอุปีดีอีตะกะดิบานเลาะปะตะจานยังส่วนติติบาสูบะหนอหนะเมื่องเสอวะนซัวรุบานซะกะมาจาเลาะตะกั่วจาของดอตานไคเกตัสสะเพลนี่ก็ละผาผักนี่อย่าเอาเมเตลโลหนอเอออะกูตะรันนี่เดอตมีกิตะละเกะจิโจมมาซาเลอะ อเกลหาเข้าหรือบ่อู้หมอทําเป็นเราเหลนี่ก็ปาอยู่ชมดากับบ้าเอ่อเครื่องหลองบาเชกตากก็แท้ละสุเวศศิลป์อู้เหลนี่ก็ปารอดิดอยจิเตนเหลทําภาคยาตาดอเวเอ่อตาตู้นี่มีนี่บ่ปุเนี่ยดูชมดามีผู้ภาชานี่ดึกเก๋ดาเดี๋ยวรอรอเนาะก็บักสุพาร์เลเมนต์นี่หมสุพาวเดอร์ดามีเดดบาสเลบริชมดาเตียเท่าบาเนาะโอเคเตงฮึติก่อนศิลป์จะอยู่เนาะครับดูล่ะ